สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวดูสิครับนะ โอ้โห หนุ่มผมยาว งานเข้าแล้ว ป้าบานออกมาจัดหนักจัดเต็มแล้ว ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน กดไลค์ผมนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันน้อยทีครับนะล่าสุดนะครับนะ ปอบนะครับนะ ได้ออกมาฉะนะครับ หนุ่มผมยาว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับกับหนุ่มผมยาวของเราวันนี้นะครับ ได้มีการพี่น้องเอ้ยออกมาฉะออกมา นู่นนี่นั่นแล้วครับนะหนุ่มผมยาวของเราล่าสุดที่ครับใหม่ชลวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์บทความนี้นะครับ ให้ฟังนะน่าสนใจมากๆพี่ครับนะเดี๋ยวเราจะไปอ่านบทความนี้กันนะครับ ปอบหมาวิ่งไล่เห่า ไล่กัดเพื่อน ไม่ล่ามโซ่ ไม่เอาตะกร้อครอบปากหมาไว้ พอเพื่อนปาก้อนหินกลับลุกขึ้นเท้าเอวทำหน้าหลุมชี้นิ้วใส่เพื่อนว่าไหนเธอสัญญาจะไม่ทำร้ายฉัน ก็มึงไปกัดเขาก่อนน่ะฮะปุ้มจึงไม่บานไปกัดเขาก่อนน่ะ บทเหยื่อที่เธอจับทางได้ว่านี่แหละคือค่า character ที่สร้างทุกอย่างให้ฉัน เธอจึงใช้มันกับทุกคนเพื่อผลประโยชน์ เงินทอง และเธอก็ใช้บทเหยื่อนี้เป็นอาวุธเพื่อทำร้ายเพื่อนที่เคยลุมรักเธอ บทเหยื่อที่เธอช้ำช่องเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจ ผ่านการโยนบทร้ายให้คนอื่น เป็นประจำทุกปัญหา <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับเธอ เธอมักโทษว่าเป็นความผิดของผู้อื่นเสมอ เหยื่อแบบเธอจะรู้ว่าใครดูเธอออก เธอจะเลือกกำจัดคนที่เห็นธาตุแท้ทิ้งเสีย และเธอจะพร่ำบอกใครที่ตามไม่ทันว่าฉันโดนรังแก ฉันโดนรังแก และใช้คนเหล่านั้นเป็นเครื่องสังเวยบูชา ให้ตัวเธอเป็น บุคคลที่น่าสงสาร แต่อย่างไรก็ตาม ก็คงเป็นเพราะเธอ เอาชนะพวกเขาด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้ว จึงเลือกใช้วิธีที่น่าเวทนา และอนาถ ที่เธอเชี่ยวชาญแทน พี่ๆขา น้องไม่มีเงิน น้องต้องใช้เงินอีกเยอะ พี่รักน้องนะ พี่จะไม่ทำร้ายน้อง <laughs> โอเคโพสต์สินะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะครับนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยสิครับนะ นี่แหละ เวลาตัวเองเนี่ย พอตัวเองโดนเนี่ย ก็จะบอกว่าตัวเองถูกรังแก ฉันโดนรังแก นะ เราก็จะเอาคนอื่นเนี่ย นะครับเป็นเครื่องสังเวยบูชา ให้ตัวเธอนะครับเป็นบุคคลน่าสงสาร นะครับนะนี่คือนิสัยสันดานของพวกมันกัน รู้ยัง รู้กันยัง นี่คือนิสัยสันดานของพวกมัน คือปล่อยหมาวิ่งเห่าไปเรื่อยเวลาเขาเอาคืนบ้างก็ออกลูกฉันถูกรังแก จริงไหมครับฉันถูกรังแก นะฉันถูกรังแก เวลาโดนเข้านะฉันถูกรังแกพะนะแต่เวลาทำคนอื่นนะไม่คิด นะแต่เวลาตัวเองโดนนะฉันถูกรังแก โอ้โหซึ่งมี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับนะ โพสต์นี้เอาไปเต็มร้อยค่ะเพราะบรรยายได้ถึง การสร้างกลยุทธ์ที่เพื่อสมทบบทบาทของเหยื่อ อันจอมปลอมในการให้ได้มา ซึ่งทรัพยากรเพื่อสนอง ของตนเองไม่ว่าจะเป็นการได้รับความสนใจความเห็นใจสถานะทางสังคมและการสนับสนุนการเงิน ไอพี่สี่ขา ขาน้องไม่มีเงินค่ะ โอนค่ะ โอนแค่ <laughs> โอ้ยแค่อ่านก็ผิดขออภัยค่ะคุณใหม่ เฟี้ยงก้อนหินเฟี้ยงก้อนหินใส่คนอื่นจนเคยชินพอคนอื่นเฟี้ยงกลับ รับไม่ได้ยังมีหน้าตะโกนว่าตน ถูกรังแกโถ นี่ครับนี่คือสันดานของนางนะที่ครับนะ <coughs> คืออย่างเงี้ย ตอนเนี้ย คือพวกมันจะเล่นบทน่าสงสาร โดยใช้อีรูโบเนี่ย เป็นสื่อกับอีบานเนี่ยเป็นสื่อ เพื่อให้สังคมรู้ว่าเนี่ย ฉันเนี่ยถูกรังแกนะ เขาอุตส่าห์หยุดแล้ว พวกคุณยังไม่หยุด เล่นเหยื่อบทสงสารให้อยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่จะโอนให้หลังบ้านนี่เยอะแยะเลย ผู้ใหญ่ใจดีก็จะทักมาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ที่นางหายไปนางอยากให้ FC ผู้ใหญ่ใจดี หลายๆคนทัก เข้าใจยัง ทักไลน์เข้าไป บางคนไม่มีเงินบางคนไม่มีไลน์แต่มีเงิน เพื่อที่จะทักไป ถามสอบถามเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ไม่ทำไมไม่ขายของเลย มีเงินไหมอะไรไหม คือนางก็จะออกมารูปนี้นะนี่คือแผนการของนางจำเอาไว้นะ นางจะให้คนทักไปนะครับ จะให้คนทักนะครับ ทักไปว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ย คือนางที่นางไม่ขึ้นอะไรเพราะอย่างนี้ รู้กันยังอ่ะ จริงป่ะ นางก็จะได้รู้ด้วยว่าใครยังยืนอยู่เคียงข้างนาง อีดำเนี่ยนะครับ นี่คือแผนการของมันนะที่อันนี้ผมคิดนะผมคาดเดานะ ว่าที่นางไม่ขึ้นไลน์เนี่ย นางอยากให้ FC มีตังค์เนี่ยทักไปนะทักไปนะครับ ทักไปหานางนะแต่ก็ไม่มีใครทักไปนะ ไม่รู้ทักไปหรือเปล่า หรืออาจจะมีเหยื่อแล้วก็เป็นได้ ไม่รู้ใครเป็นเหยื่อนะครับอาจจะมีเหยื่อแล้วก็เป็นได้นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อไหนสี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่ามีเหยื่อแน่นอนนะ มีเหยื่อแน่นอนนะครับ โอเคครับ FC ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ คือนี่แหละคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ที่นางไม่ออกมาขึ้นไลฟ์เพราะนี่แหละ เพราะสิ่งนี้ไง เข้าใจปะเพราะสิ่งนี้เพราะเรื่องนี้ไงที่นางไม่มาขึ้นไลฟ์ไม่อะไรนู่นนี่นั่นไม่อะไรก็คือเรื่องนี้แหละ นางอยากให้ซีทักไป แล้วมันก็จะของเงิน เรียกบทสงสารอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้เงินทำนู่นทำนี่ ไอ้พวกเวรตะไลนี่ก็กัดหนูไม่เลิก หนูไม่มีเงินเลยตอนนี้ของก็ไม่ได้ขายนะก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าใจยังนะ โอเคนะ นิทานครับนิทาน โอ้ย ยับครับ